สวัสดีค่ะพอดีตอนนี้เราใกล้จะอัพนิยายเรื่องแพทย์ทหารสาวทะลุมิติทันต้นฉบับที่แปลแล้วก็เลยจะหาเรื่องใหม่มาลงค่ะชื่อเรื่องเกิดใหม่มีลูกแฝดและสามีหล่อเราแปลเองแบบดำน้ำลึกมากๆเรื่องนี้จบแล้วค่ะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบตอน เลยอยากให้ทุกคนลองฟังเรื่องย่อและตอนที่หนึ่งดูค่ะว่ามีช่องอื่นทำหรือยังถ้ามีแล้วเราจะลบทันทีและหาเรื่องใหม่ค่ะ เรื่องย่อ ซูลั่วตื่นขึ้นมาพร้อมกับมีฝาแฝดคู่หนึ่งมารวมกันรอบเตียงของเธออย่างสนุกสนานและเรียกเธอว่าแม่ เธอเป็นโสดมากว่ายี่สิบปีแล้วจะมีลูกได้อย่างไรเกิดอะไรขึ้น และทันใดนั้นเธอมองเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ตอนนี้ดวงตาของกู่จ้านโกรธจนเป็นสีแดงในขณะที่เขาพูดอย่างโกรธเกรี้ยวซูลั่วคุณทำมากเกินไป คุณจะไม่ชอบผมยังไงก็ได้แต่คุณจะปฏิเสธลูกของตัวเองไม่ได้ ซูลั่วที่จู่ๆก็กลายเป็นบ้าเฮนายฉันมีคำถามมากมายเกี่ยวกับตัวเอง เด็กน้อยทั้งสองดึงแขนเสื้อของซูลั่วอย่างระมัดระวังขณะที่พวกเขาพูด แม่เราจะเป็นเด็กดีได้โปรดอย่าปฏิเสธเรา ได้ยินเสียงลูกอ้อนวอนแม่กู่จ้านยิ่งดูเสียใจ ซูลั่วมองเด็กน้อยที่น่าสงสารทั้งสองแล้วคิด เอาล่ะฉันสามารถเป็นแม่คนได้โดยไม่ต้องคลอดให้เจ็บปวด แถมยังมีสามีสุดหล่อคอยเอาใจช่วยอีกด้วยไม่เสียหายอะไร บทที่หนึ่ง การเป็นแม่ในชั่วข้ามคืน แม่ แม่ตื่น ในความฝันของเธอซูลั่วได้ยินเสียงเด็กๆและตื่นขึ้นอย่างช้าๆเธอพยายามลืมตาทุกอย่างดูแปลกมาก เธออยู่ที่ไหน เธอไม่ควรนอนในห้องนอนของเธอเองเหรอ แม่ในที่สุดแม่ก็ตื่นแล้ว แม่สัญญาว่าจะพาเราออกไปเล่นแม่ต้องรักษาสัญญา มือเล็กๆสองคู่คว้าแขนของซู่ลั่วและเขย่าเธอ แม่พวกเขาพูดถึงเธอเหรอ ซูลั่วจำได้ว่าเธอนอนดึกเพื่ออ่านนิยายให้จบเธอเห็นภาพหลอนเพราะเรื่องนั้นเหรอ ซูลั่วหันกลับมามอง เธอเห็นเด็กชายและเด็กหญิงอายุประมาณ สองถึงสาม ขวบพวกเขาดูเหมือนกันและยืนอยู่ข้างเตียงมองดูเธออย่างมีความสุข คุณเรียกฉันว่าแม่เหรอ ซูลั่วชี้ที่ตัวเองและถามอย่างสับสน แน่นอนคุณคือแม่ของเราคุณจะเป็นใครได้อีก เด็กหญิงตอบด้วยความสงสัย แม่ครับแม่ฝันไปหรือเปล่าครับ เด็กชายดูกังวล ซูลั่วตกตะลึงกับคำตอบของพวกเขา เธอเป็นโสดมากว่ายี่สิบปีเธอจะกลายเป็นคุณแม่ลูกสองตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้เด็กน้อยเธอจะกินอะไรก็ได้ที่เธอชอบแต่เธอไม่สามารถเรียกใครว่าแม่ก็ได้ฉันยังไม่ได้แต่งงานด้วยซ้ำฉันจะมีลูกใหญ่เท่าเธอสองคนได้อย่างไร ทันทีที่พวกเขาได้ยินคำพูดเธอเด็กทั้งสองก็เริ่มร้องไห้ สูดจมูกสูดอากาศแม่ไม่ต้องการเราอีกแล้ว คุณคือแม่ของพวกเรา ซูลั่วไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กเมื่อเด็กทั้งสองร้องให้เธอตื่นตระหนกทันทีอย่าร้องให้ฉันไม่ ก่อนที่ซูลั่วจะพูดจบประตูก็เปิดออกและมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามา เขารีบไปที่ด้านข้างของซูลั่วและกอดเด็กทั้งสองและปลอบโยนพวกเขาซีซีเป่ยเป่ยอย่าร้องให้ให้แม่นอนออกไปเล่นกันเถอะโอเคไหม เด็กสาวพูดกับชายคนนั้นทั้งน้ำตาพ่อแม่จำเราไม่ได้แล้ว เด็กชายกำหมัดแน่นและทำหน้ามุ่ยน้ำตาไหลอาบหน้า ชายคนนั้นจ้องมองซูลัวด้วยความไม่เชื่อดูเหมือนเขาจะอารมณ์เสียและพยายามระงับความโกรธซูลั่วคุณทำมากเกินไปคุณไม่จำเป็นต้องชอบผมแต่คุณจะปฏิบัติต่อลูกๆของคุณแบบนั้นได้อย่างไร ซูลั่วตกตะลึงอย่างมากกับข้อกล่าวหาของชายคนนั้น จู่ๆเธอก็กลายเป็นคนที่ละทิ้งสามีและลูก สวัสดีสุดหล่อคุณเป็นใคร ซูลั่วพยายามอย่างหนักที่จะจำแต่ก็ค่อนข้างแน่ใจว่าเธอไม่เคยพบเขามาก่อน ชายคนนั้นโกรธจนตัวสั่นไปหมดซูลั่วสนุกไหมที่จะทำให้ผมขายหน้าผมชื่อกู่จ้านสามีตามกฎหมายของคุณ กู่จ้านหรอซูลั่วพึมพำชื่อฟังดูคุ้นเคยมากจู่ๆซูลั่วก็จำได้ไม่ใช่ชื่อของผู้ชายในนวนิยายเรื่องฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีคุณได้ที่เธออ่านค้างไว้เมื่อคืนนี้ไม่ใช่หรือ ในนวนิยายชีวิตของกู่จ้านนั้นน่าสังเวชจริงๆแม้ว่าเขาจะร่ำรวยและหล่อเหลาแต่เขากลับตกหลุมรักผู้หญิงที่ไม่ชอบเขาและผู้หญิงคนนั้นชื่อซูลั่วด้วย ในตอนแรกกู่จ้านรู้ว่าซูลั่วรักคนอื่นและเขาต้องการให้เธอมีความสุขเท่านั้นเขาพบโดยบังเอิญว่าหลินเทียนคนที่ซูลั่วรักใช้ซูลั่วแทนรักแรกของเขาเท่านั้น กู่จ้านไม่ต้องการให้ซูลั่วถูกหลอกและเจ็บปวด ดังนั้นเขาจึงบอกความจริงกับซูลั่วอย่างไรก็ตามไม่เพียงแต่ซูลั่วไม่เชื่อเขาเท่านั้นแต่เธอยังคิดว่ากู่จ้านเป็นคนชั่วร้าย จากนั้นซูคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นบริษัทที่ครอบครัวของซูลั่วเป็นเจ้าของเกิดวิกฤตและมีเพียงกู่จ้านเท่านั้นที่จะช่วยพวกเขาได้ซูลั่วใช้ตัวเองเป็นเบี้ยต่อรองและตกลงแต่งงานกับกู่จ้านเพื่อแลกกับการที่เขาจะช่วยบริษัทซูผ่านวิกฤต หลังจากแต่งงานกันซูลั่วเชื่อในข่าวซุบซิบที่เป็นอันตรายและคิดว่าวิกฤตในครอบครัวของเธอเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของกู่จ้านที่จะบังคับให้เธอแต่งงานกับเขาเธอเริ่มเกลียดกู่จ้านและเย็นชากับเขา จากนั้นเธอและหลินเทียนก็ได้พบกันอีกครั้งซูลั่วไม่ต้องการอะไรนอกจากการได้อยู่กับเขาเธอใช้ทุกวิธีทางเพื่อบังคับให้กู่จ้านหย่าร้างซึ่งผลักเขาจนสุดขอบ แต่สุดท้ายกู่จ้านก็ยังคงเสียสละตัวเองเพื่อช่วยซูลั่วและหลังจากที่เธอรู้ความจริงซูลั่วก็ฆ่าตัวตายด้วยความรู้สึกผิด ลูกทั้งสองกลายเป็นเด็กกำพร้าและมีชีวิตที่น่าสังเวช หลังจากที่ซูลั่วอ่านนิยายจบเธอเขียนคอมเมนต์หนึ่งหมื่นคำและโพสต์เธอดุผู้เขียนที่เขียนมุมมองชีวิตที่น่าสงสารและใจร้ายต่อ กู่จ้าน และเธอก็นึกได้ว่า เป็นไปได้ไหมว่าเธอเดินทางจากความเป็นจริงไปสู่โลกที่ปรากฏในหนังสือ ยิ่งไปกว่านั้นเธอยังเป็นนางเอกของหนังสือที่มีชื่อเดียวกับตัวเธอเองอีกด้วย